โอ้ย เสียงเชียร์บ่มี
เสียงอยู่ไสเสียง
ห้ามออกจากที่ ห้ามออกจากที่
ค้างไว้
มีแต่ท่าซ้ำกัน
โอ้ ยังไม่ผ่านเนาะ
ท่าไม่แปลกเลย
เออ ไม่มีท่า
เอาใหม่ ถ้าท่าซ้ำกัน คัดออก คัดออก
คัดออก คัดออก
เออ
เหลือแค่หนึ่งเดียว
เข้าแถวดีๆ เข้าแถวดีๆ เอาใหม่ เอาใหม่
เอาเริ่มใหม่
รอบนี้ เมื่อกี้ทดสอบ ต่อไปนี้เอาจริงๆ
เอาจริงๆ เอาเพิ่มคะแนน เพิ่มคะแนน
เพิ่มคะแนนเป็น 200
200 คะแนน
มา เอาไป
เสียงมา เสียงมา เสียงเชียร์อยู่ไหนครับ เสียงเชียร์อยู่ไหนเอ่ย
อย่าลอกกัน อย่าซ้ำกัน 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 ดู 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 ฮะ
อ่ะ เดี๋ยว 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 ขอตรวจท่าก่อน
ฮะ
เป็นจะได้หมอนี่ จันทบุรีอยู่นี่นั่นน่ะ มาแต่ไกลแต่ว่า
มันคือขี้เกียจตาแข็งใช่ไหม
ชูมือ ชูมือ เอาคะแนนแล้ว ชูมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมา สายด้วย สายด้วย
ลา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  ทุ่งนาสีเดือนลา อลังสามสา ช้างได้ส่งเสียง ส่งสำเนียงเสียงกัน
พร้อมเพรียงคะแนนมาคะแนน สู้ลูกเหรอ เขาสิให้กันนะ สู้ลูกเด้อ อย่าไปใกล้กันหลาย เขาสิน้อยใส่กัน
เบิ่ง เบิ่ง เสียงมา เสียงมา เสียงมา
เสียงอยู่ไสเสียง
เอาวางไว้เลย วางไว้เลย ไฟวางของมา นี่
คือว่าเขาสอบมาแล้ว ว่าซั่น
เอาวางเลย
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลห้วยผึ้ง ท่านกรรณิกา อุดรพิมพ์ ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านบุญชัย บุญนาแซง ท่าน Suchart Tiamtan ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยผึ้ง พร้อมคณะท่านผู้บริหาร คณะคุณครูในประจำการ นอกประจำการ คณะแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาชุมเวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ ของค่ายลูกเสือโรงเรียนบ้านห้วยผึ้ง ณ บัดนี้
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีโกยมือขึ้นสองข้างพร้อมพูดคำว่าฟูสามครั้งหนึ่งสองสาม ฟู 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 หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ กลองยาวเราหทัยแห่พวงมาลัยให้สุขสำราญ กลองยาวเราหทัยแห่พวงมาลัยให้สุขสำราญ เหล่าหมู่บริการสนุกสนานนักหนา มาเถิดพี่น้องมาร่วมกันร้องบรรเลงจะสดชื่นครื้นเพลง ลาลาลา ลาลา ลาลา
ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อย
ครื้นเพลง ต้องโห่กันเองอีก 200 คะแนนมา โอ้ย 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 มา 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 แห่เอ่ยมาลัย แห่รอบกองไฟให้สนุกเฮฮา แห่ โอ้โอ้น้อง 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 โอ้โอ้ ม่วนเอ๋ยม่วนสนุก ร้องอกกล่อมลำเนา ผักเบ็ด ผักกะเดา ผักกระโดนและผักชี ธรรมชาติแห่งบรรดา ฝนตกมามีของกิน แล้งยังจะดู ห้วยน้องแห่งไทย มาเด้อ
ไร้สาระ ปัญญาอ่อน มีปัญญาทำได้แค่นี้หรือไง
แสดงว่ามีเรื่องสามด้วยเหรอ
เฮ้ย นี่แกพูดงี้ได้ไง แกรู้ไหมกุมารีนานๆทีจะได้เจอ ถ้าไม่ชอบก็อย่ามาพูดอย่างนี้ แล้วแกจะทำไม จะพูด
ทุกคนที่อยู่ภายในงานต่างตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น กุมารีที่อยู่บนเวที จู่ๆไฟบนเวทีก็ดับ และมีรถโรงพยาบาลมารับน้ำมนต์ไป
ฉันขอโทษแทนทุกคนนะเด้อ
เอา หนึ่ง สอง สาม สุดยอดไปเลย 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 เสร็จแล้ว นั่งลงครับ นั่งลง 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 ชุดที่ 4 ยืนขึ้น ข้อ 4
มีจรรยารักษาชื่อ สร้างเกียรติระลือ เลื่องลือไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบาน เพราะกิจการลูกเสือไทย
ลูกเสือ การแสดงได้จบลงไปแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมที่จะขาดเสียไม่ได้ กิจกรรมเล่นรอบกองไฟ เพื่อให้พี่น้องลูกเสือได้ผ่อนคลายนะครับ ห หลังจากกิจกรรมที่เราดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อเช้า เมื่อกลางวัน ชื่นชมทุกหมู่นะครับ ที่ทำการแสดง สร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้ม บรรเทาความเหนื่อยล้าให้กับพวกเรา เราขอปิดกิจกรรมเล่นรอบกองไฟ ณ บัดนี้
แห่งสายสัมพันธ์ของพวกเรา โรงเรียนบ้านห้วยผึ้งฮะ อย่าให้ขาดเลยนะครับ ขยับมา ขยับมา ขยับมาฮะ ขยับมา ขยายไปครับ ขยายไป ยก เอียงซ้ายช้าๆ เอียงขวาช้าๆ ชูคะแนนขึ้นสูงๆ ครับ คะแนนขึ้นสูงๆ อย่าวางคะแนนต่ำ คะแนนของพวกเรา ชูขึ้น ชูขึ้นไว้ คะแนนครับ เอาชูขึ้นสูงๆ คะแนน เอียงซ้ายช้าๆ เอียงขวาช้าๆ พี่น้อง พวกเรามาชุมนุมต่างภูมิใจรัก สมัครสมาน ล้วนมีจิตชื่นบานสำราญรื่นรมย์ อันความกลมเกลียว
เหล่าลูกเสือของธีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยดีสามัคคีมั่น พวก เราจะรักร่วมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือ เลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบาน เพราะกิจการลูกเสือไทย